สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้กับผมครูนันนะครับจากช่องครูนัน Channel นำคลิปในการเล่นฟุตบอลนะครับของลูกชายของคุณครูก็คือเด็กชายพิชาชานำศรีใหม่หรือว่าน้องแฟ้มนะครับในการไปร่วมเล่นฟุตบอลนะครับในสนามหญ้าเทียมที่สนามอาเมนศรีวิชัยนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2564 นะครับ เป็นฟุตบอล เด็กนะครับรุ่นอายุ 11 ปีนะครับฟุตบอล 7 คนในสนามหญ้าเทียมนะครับ แมตช์นี้เป็นการแข่งขันระหว่างทีมมังกี้สมุยนะครับกับทีมของน้องแฟ้มที่สังกัดทีมสังขวิทย์เด็กล่าฝันนะครับ วันนั้นนะครับนะในครึ่งแรก ทีม มังกี้สมุยยิงนำไปก่อนนะครับในนาทีสุดท้ายของครึ่งแรก แล้วสังขวิทย์เด็กล่าฝันก็ตามตีเสมอ เกือบนาทีสุดท้ายของครึ่งหลังนะครับเล่นกันครึ่งละ10 นาที โดยน้องฟีโน่นะครับหมายเลข16ทำให้เสมอกันในเวลา1-1 เลยต้องมาตัดสินกันด้วยการยิงจุดโทษนะครับ เพื่อที่จะคัดผู้ชนะเข้ารอบ รองชนะเลิศนะครับเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายรอบนี้เป็นรอบ8นะครับ ปรากฏว่านะครับทีมสังกวิทย์ผลการยิงจุดโทษเป็นอย่างไรมารับชมกันเลยนะครับผม คนยิงจุดโทษของสังวิทย์คนแรกก็คือน้องแฟ้มลูกชายของคุณครูนะครับ น้องแฟ้มนะครับตั้งท่าแล้วก็ ซัดด้วยเท้าขวานะครับปรากฏว่า ข้ามคานนะครับ แล้วก็ออกกรอบนอกกรอบไปนะครับมาดูภาพ slow motion กันนิดหนึ่งนะครับว่า น้องแฟ้มตั้งท่าอย่างดีนะครับแล้วก็ซัดเต็มข้อนะครับแต่ว่า บังเอิญนะครับมัน ออกนอกกรอบไปเป็นการยิงจุดโทษพลาดครั้งแรกในการเล่นฟุตบอลนะครับนะน้องแฟ้มก็เสียใจเป็นอย่างมากนะครับก็ไม่เป็นไรครับเกณฑ์การแข่งขันนะครับมีการผิดพลาดกันได้นะครับคนเราต้องมีครั้งแรกกันทุกคนนะครับผม ก็เป็นการพูดให้กำลังใจนะครับนะ โอเคครับมาดูคนที่หนึ่งของทีมมังกี้สมุยนะครับนะเอาลูกมาวางไว้ พร้อมที่จะซัดประตูนะครับประตูของทีมสังกวิทย์ก็คือน้องซิวนะครับใส่เสื้อสีเขียว และแล้วมังกี้สมุยก็ซัดอย่างไม่ผิดหวังนะครับขึ้นนำไปก่อน1-0นะครับผม ทีมมังกี้สมุยเสื้อสีส้มๆนะครับ แล้วก็น้องติวนะครับมารับหน้าที่ซัดจุดโทษให้สังวิทย์เป็นคนที่2นะครับเรามาดูน้องติวกันนะครับ ซึ่งเล่นเป็นศูนย์หน้าที่เก่งมากซัดเต็มข้อเหมือนกันแล้วก็เข้าไปกลางประตูมาดูภาพ slow motion กันนะครับ ซัดด้วยเท้าขวานะครับก็เข้ากึ่งกลางประตูนะครับทำให้สังวิทย์ มาเสมอกัน1-1นะครับนะแต่สังวิทย์ยิงไปแล้ว2คน เรามาดูทีมมังกี้สมุยกันต่อนะครับนะ ว่า คนที่สองผลการยิงประตูจะเป็นอย่างไร น้องซิลเป็นประตูให้สังกวิทย์เด็กล่าฝันเหมือนเดิมนะครับ มังกี้สมุยก็เอาลูกมาวางณจุดโทษและแล้วก็ถอยหลังไปรอฟังกรรมการเป่านกหวีดนะครับ1 2 3แล้วก็ซัดด้วยขวาเต็มข้อเหมือนกันนะครับเข้ามุมด้านซ้ายน้องซิวก็ไปปิดทางนิดหนึ่ง มังกี้สมุยไม่พลาดนะครับขึ้นนำ2-1ต่อไปนะครับ เป็นคนที่3ของทีมสังกวิทย์เด็กล่าฝันแล้วนะครับนั่นก็คือน้องฟีโน่นะครับซึ่งเตะหนักมากนะครับนะ น้องฟีโน่นี่เล่นได้แชมป์มากับน้องแฟ้มในตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะครับวันนี้รับหน้าที่ซัดจุดโทษได้ทีมสังกวิทย์มาชมกันครับ1 2 3แล้วก็ซัดด้วยเท้าขวาเต็มข้อไม่พลาดเหมือนกันนะครับมาดูภาพ slow motion กันนะครับน้องฟีโน่นี่ยิงแรงนะครับนะ ซัดเต็มเท้าเลยนะครับแล้วก็โอ้ นะครับเข้าอย่างสวยงามก็ทำให้สังกวิทย์ตามมาตีเสมอ 2-2 นะครับแต่สังกวิทย์นั้นยิงครบไปแล้ว3คน ทีนี้คนที่3ของมังกี้สมุยนะครับ ถ้ายิงเข้าก็เป็นอันว่า ทีมสังฆวิทย์เด็กล่าฝันที่ลูกชายของครูนันนะครับน้องแฟ้มวิชาชาญดำสีใหม่สังกัดอยู่ก็จะตกรอบ8ทีมนะครับไม่สามารถเข้าไปรอบรองชนะเลิศหรือรอบ4ทีมสุดท้ายได้นะครับ ที่รายการ สนามอาเมนศรีวิชัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมาเชียร์กันครับมังกี้สมุย นะครับ1 2 3นะครับสอยเท้าที่1แล้วก็ซัดด้วยเท้าขวาลูกเรียดนะครับเสียบมุมเข้าไปเลยในประตูของเรายังไม่ทันกระเดกเพราะฉะนั้นว่ามังกี้สมุยก็ยิงไม่พลาดนะครับทำให้ชนะจุดโทษในการ ดวลกันวันนั้นนะครับชนะทีมสังกวิทย์เด็กล่าฝันไป3-2นะครับก็ทำให้น้องแฟ้มนี่เสียใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะซัด จุดโทษนะครับนะพลาดครั้งแรกในชีวิตก็ร้องไห้นะครับก็เป็นธรรมดานะครับนะของผู้พ่ายแพ้ ทุกคนก็ย่อมมีการเสียใจนะครับย่อมมีการผิดพลาดเป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นคุณครูก็ให้กำลังใจลูกชายนะครับนะร้องไห้นะครับด้วยความเสียใจ เป็นการยิงพลาดครั้งแรกนะครับนะในการเล่นฟุตบอล ของลูกชายนะครับตั้งแต่อนุบาลมาจนถึงอายุ11ปีตอนนี้นะครับนะณสนาม อาเมนศรีวิชัยนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่27พฤศจิกายน2564นะครับคุณครูก็ขอให้กำลังใจนะครับลูกๆทีมสังกวิทย์เด็กล่าฝันทุกคนนะครับนะรุ่นอายุ11ปีที่ไปเล่นในวันนั้น แล้วก็กลับบ้านนะครับไม่ได้เข้ารอบ4ทีมสุดท้ายก็พลาดถ้วยรางวัลไปนะครับในปีนี้เป็นเพราะว่าโควิดเยอะด้วยนะครับนะเลยไม่ค่อยได้เล่นแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่3เองนะครับของรุ่นอายุ11ปี ในปี2564นี้นะครับนะ เนื่องจากพิษของโควิดไม่
I know you told your Friend, you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.